คำเตือน การใช้ยาสมุนไพรหรือยาแผนโบราณ ควรศึกษารายละเอียดและสรรพคุณ รวมถึงผลข้างเคียง หากไม่มั่นใจไม่ควรใช้ด้วยตนเอง ควรปรึกษาแพทย์แผนไทย หรือเภสัชกรไทยก่อนใช้ทุกครั้งนะครับ ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนคือเก่าครับผม มาพบมาพ้อกับคนลาไพ่ Channel อีกแล้วพี่น้องนะครับ เมื่อนี้ก็ออกนอกสถานที่ที่เก่านะครับมาพ้อกับต้น ดอกดาวดินนะครับพี่น้องนะครับหรือว่าต้นบานไม่รู้โรยป่านะครับพี่น้องนะครับดอกขาวเด้อพี่น้องนะครับ สรรพคุณนะครับหรือว่าประโยชน์ของเพิ่นก็หลากหลายเลยพี่น้องนะครับ ก็ขอย้ำเตือนคือเก่านะครับพี่น้องนะครับสมุนไพรทุกตัวนะครับ ล้วนให้คุณแล้วก็ให้โทษนะครับโปรดศึกษาข้อมูลดีๆนะครับก่อนใส่นะครับหรือว่าก่อนที่เราสิรับประทานนะพี่น้องนะครับ โปรดศึกษาข้อมูลให้ดีๆนะครับหรือว่าสอบถามนะครับแพทย์แผนไทยนะครับหรือว่าเภสัชกรไทยนะครับให้ดีก่อนนะครับ ก่อนที่เราสิรับประทานนะครับพี่น้องนะครับ ครับสำหรับสรรพคุณนะครับของต้น ดาวดินนะครับพี่น้องนะครับ ดอกของเพิ่นนะครับดอกสีขาวของเพิ่นนะครับนำมาต้มนะครับ กินนะครับ กินน้ำมันนะครับแก้อาการปวดศีรษะได้นะครับพี่น้องนะครับ อดอกของมันนะครับ แล้วก็ดอกของเพิ่นนะครับ นำมาต้มนะครับ กินแก้ เก็บตาได้พี่น้องนะครับส่วนดอกของเพิ่นนะครับสรรพคุณนะครับ แล้วก็ใส่เป็นยาแก้ไอนะครับ ระงับหอบหืดนะครับแล้วก็ ใส่ดอกน้ำมานะครับต้มกินน้ำนะครับ แก้อาการหอบหืดนะครับได้ดีนะครับแก้ไอได้นะครับพี่น้อง แล้วก็นำต้นนะครับมาผสมกับ ต้นเถาเขียวงูนะครับพี่น้องนะครับหรือว่าลูกไต้ใบนะครับ สะเดานะครับแล้วก็ไม้ลาบนะครับ นำมาต้มนะครับกินน้ำนะครับเป็นยาแก้เบาหวานได้ดีนะพี่น้องนะครับทั้งต้นของเพิ่นนะครับมาผสมกับตัวยาอื่นนะครับหรือว่าสมุนไพรอีกอื่นนะครับประมาณ สองถึงสาม ชนิดนะครับพี่น้องนะครับสิเป็นยา อ่าแก้เบาหวานด้วยพี่น้องนะครับ แล้วก็ใส่อ่า อ่าต้มนะครับอัน แก้ เด็กน้อยนะครับเป็นโรคลมชักนะพี่น้องนะครับ อ่าด้วยการใส่ดอกนะครับสิบดอกนะครับนำมาตุ๋นนะครับกับ กับตะกแตนแห้งนะครับเจ็ดตัวนะครับแล้วก็ใส่รับประทานเป็นยาอ่า แก้ลมชักด้วยพี่น้องนะครับ แล้วก็ดอกนะครับนำมาต้มนะครับกินน้ำนะครับเป็นยาแก้โรคบิดนะครับโรคอ่าเกี่ยวกับอ่าเก็บท้องนะครับโรคบิดโรคอ่าท้องร่วงท้องเสียต่างๆนะครับพี่น้องได้ดีนะครับส่วนดอกของเพิ่นนะครับ แล้วก็ใส่เป็นยานะครับขับปัสสาวะหรือว่าขับนิ่วนะครับ ส่วนต้นของเพิ่นเด้อนะครับ แล้วก็ดอกนะครับนำมาต้มนะครับกับน้ำนะครับเป็นยาขับปัสสาวะได้ดีคือกันนะครับพี่น้องนะครับส่วนดอกแล้วก็ลำต้นของเพิ่นนะครับพี่น้องนะครับแล้วก็ส่วนรากนะครับสรรพคุณของเพิ่นนะครับเป็นยาแก้โรคอ่าทางเดินปัสสาวะอักเสบด้วยพี่น้องนะครับหรือว่าซอยอ่าขับโรคนิ่วนะครับขับนิ่วออกจากอ่าทางเดินขับปัสสาวะนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ต้นของเพิ่นนะครับยังมีสรรพคุณนะครับเป็นยาอันแก้กามโรคนะครับแล้วก็เป็นยาอันแก้หนองในนะครับ อ่าทั้งหญิงทั้งชายนะครับได้ดีนะครับส่วนต้นของเพิ่นเด้อพี่น้องนะครับ แล้วก็ใส่เป็นยานะครับ แก้ฤดูขาวนะครับของสตรีนะครับ แล้วก็ลำต้นของเพิ่นนะครับแล้วก็ดอกนะครับนำมาผสมร่วมกันนะครับ ใส่เป็นยาพอกนะครับรักษาแผลสดแผลเปื่อยต่างๆนะครับพี่น้องได้ดีนะครับต้นดาวดินเด้อพี่น้องนะครับหรือว่าต้นบานไม่รู้โรยป่านะครับสีขาวเด้อพี่น้องนะครับ ช่วยรักษาพื้นพื้นแดงพื้นคันต่างๆนะครับได้ดีเยี่ยมนะครับพี่น้องนะครับ ครับนี่ก็คือสรรพคุณของเพิ่นนะครับของต้นดอกดาวดินนะครับหรือว่า บานไม่รู้โรยป่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นสรรพคุณนะครับหรือว่าประโยชน์ของเพิ่นนะครับแต่ก็ขอย้ำเพื่อเก่านะครับว่าสมุนไพรทุกตัวนะครับเพิ่น ล้วนให้คุณแล้วก็ให้โทษนะครับโปรดศึกษาข้อมูลดีๆนะครับก่อนที่เราสิรับประทานเด้อพี่น้องนะครับ โปรดศึกษาข้อมูลให้ ลึกๆนะครับให้รู้ก่อนนะครับว่า ควรกินแบบใดนะครับพี่น้องนะครับหรือว่าศึกษานะครับ แพทย์แผนไทยนะครับหรือว่าแพทย์แผนโบราณที่เพิ่นอยู่ตามบ้านเฮานะครับที่เพิ่นรู้ลึกนะครับพี่น้องนะครับก็ขอฝากไว้อีกคลิปนึงนะครับเป็นคลิปสมุนไพรเล็กๆน้อยๆนะครับของคนลาไพ่ Channel นะครับก็อย่าลืมนะครับ ฮักกะไลถืกใจกะแชร์คนลาไพ่ Channel เด้อพี่น้องนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของคนละไพ่ Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันคลิปใหม่นะครับหรือว่าคลิปหน้านะครับ อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของคนละไพ่ Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ